สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำหรือดวงของคุณเองส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณได้เป็นไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะมันเป็นไพ่ soulmate นะครับเป็นไพ่ของการที่เขากับเรานั้นมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการมีพันธสัญญาร่วมกันกับในเรื่องของความรักการผูกมัดการผูกติดกันกับในเรื่องของความรู้สึกดีๆให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎค่อนข้างดูมีอนาคตที่ดีมีการตอบรับในสิ่งที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นได้มีอนาคตหรือมีการปฏิบัติต่อกันมีคอมมิตเมนต์ต่อกันหรือมีความรักที่อาจจะไปถึงขั้นในเรื่องของการมั่นหมายกันนะครับความรักนั้นอาจจะดูมีรูปธรรมกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนแล้วก็มีความรักที่เป็นแบบ success ได้นะครับประมาณนี้เช่นกันเนาะดังนั้นบอกไว้เลยว่าความรักของคุณนั้นค่อนข้างดูดีมีอนาคตมากๆแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับความรักความสัมพันธ์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะเพราะบางคนมันก็มีโอกาสที่จะมีความรักดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ใครที่ความรักอาจจะยังไม่ได้แบบสดใสแฮปปี้นะครับมันก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการพึ่งคบหาดูใจกันนะครับ Page of Pentacle Page of Cup นะครับหมายถึงบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นกับความสัมพันธ์เนาะมันก็อาจจะต้องให้เวลากับการดูกันไปในระยะ long term สักนิดหนึ่งอนาคตของคุณอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนหรอกนะครับแปดดาบเนาะสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งคบกันดูใจกันหรืออาจจะดูในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะบางครั้งอ่ะ การเผยธาตุแท้ของการเป็นตัวตนของตัวเองอ่ะมันยังไม่ได้มาในช่วงแรกๆหรอกเพราะต่างคนต่างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนปฏิบัติต่อกันในทิศทางที่ดีเอาแต่ด้านดีๆเข้ามานะครับงัดใส่กันมันก็เลยทำให้เห็นแต่เรื่องดีๆพอเรื่องที่มันไม่ดีมันเริ่มปรากฏขึ้นมานะครับมันก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่า หรือว่านี่คือสัจธรรมของความรักที่แท้จริงนะครับประมาณนั้นบางคนนี่คือแบบอืมอาจจะดูแบบสตันไปหลายวินะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความรักมันเปลี่ยนไปทำไมความรักมันไม่เหมือนเดิมนะครับก็ใช่สิเพราะบางทีอ่ะการเริ่มต้นของความรักมันคือรักโปรโมชั่นเคยได้ยินไหมครับคำว่ารักโปรโมชั่นรักโปรโมชั่นนะครับโอ้ยหวานแค่ขมแค่ไหนก็เหมือนหวานน่ะนะครับ อ่าประมาณนั้นบอระเพ็ดยังว่าหวานนะอืมดังนั้นเพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีเพราะต่างคนต่างปฏิบัติอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกประทับใจก็เลยงัดเอาแต่ด้านดีๆเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วอะครับสิ่งต่างๆนะวันเวลาผ่านไปนะครับการเผยท่าแท้ของตัวเองก็เริ่มปรากฏขึ้นมามันก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเออบางคนก็ยอมรับไม่ได้บางคนก็มีความรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะทำไมเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วอ่ะพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งรายละเอียดยิบย่อยที่เราต้องเข้าใจและต้องมองการไกลสามไม้เราต้องมองการไกลนะครับเราอย่าโฟกัสในสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างที่บอกอะนะครับเราเหมือนเราเรียนอนุบาลนะก็แค่ท่อง เอ บี ซี นะครับหรือท่องกอไก่ขอไข่คอควาย คอระฆังคอไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็ดูไม่ได้ยากอะไรก็แค่ท่องจำหรือสูตรคูณสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสี่เป็นแปดอะไรเงี้ยมันก็ท่องแบบสูตรตายตัวความรักก็เหมือนกันนะมันก็ไม่ได้ดูยากอะไรมากมายถูกไหมครับ แต่มันจะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาตรงนี้แหละคือความเอาใจใส่การสม่ำเสมอบอกไว้ก่อนนะครับความสม่ำเสมอการดูแลการเอาใจใส่กันและกันเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดกับความสำคัญเลยแหละนะ คือเราจะรู้เลยว่าเขาอะรักเรามากแค่ไหน นะครับบางคนเนี่ยอยากรู้อาจารย์คะอาคุณบูคะคุณบูครับเขารักหนูไหมเขารักผมไหมเงี้ยนะครับคือหลายคนอยากจะรู้เข้าใจว่าบริบทของความรู้สึกของเราอะถ้าเราไม่ใช่เขาอะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไงกับเราจริงๆบางคนบอกว่ารักแต่จริงๆข้างในอาจจะไม่ได้รักก็ได้หรือบางคนไม่ได้รักปากบอกไม่รักแต่ตามจริงข้างในน่ะรักมากนะครับแต่ด้วยความเป็นโทสะหรือการมีปัญหากันเนาะมันก็ทำให้เกิด เขาเรียกว่าเหมือนกับ การกลับด้านของความรักอะได้เหมือนกันเนาะประมาณนั้นอันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าทุกอย่างอะอย่าไปยึดติดเกินไปสี่ถ้วยบางครั้งเราก็มีความคาดหวังนะว่าอยากให้เขามาเติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราอยากจะเป็นพูดง่ายๆคือผู้หญิงทุกคนนะครับก็คงอยากจะเป็นเจ้าหญิงถูกไหมอยากจะมีเจ้าชายมารักอยากจะมีเจ้าชายมาดูแลเอาใจใส่ผู้หญิงทุกคนก็น่าจะคิดแบบเนี้ยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะจริงๆอันนี้ให้น้อยเลยนะ แปดสิบ แต่จริงๆมากน่าจะมากกว่านี้ เก้าสิบ เลยแหละประมาณนี้เปอร์เซ็นต์เลยนะที่อยากจะให้เป็นแบบนั้นส่วนผู้ชายก็เหมือนกันก็อยากจะมีเจ้าหญิงนะครับที่แบบโอ้ยเข้าใจเอาอกเอาใจนะเอ่อประมาณนั้นนะครับมารักมาชอบอันนี้ก็เหมือนกันนะสัก แปดสิบ เก้าสิบ ถึง โอ้ผู้ชายหวังเยอะกว่า เพราะผู้ชายนี่คือ passion มาร้อยเลยนะครับ ผู้หญิงนี่ไต่จากศูนย์ ผู้ชายไต่จากร้อยนะครับ ความรักมันจะสวนทางกัน ลองไปฟังเพลงเพลงหนึ่งดู แต่ไม่อยากบอกชื่อนะครับ เป็นเป็นเพลงเก่าแล้วแหละ แต่คุณจะรู้ว่ารักเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์กับเริ่มจากร้อยเนี่ย พอมันถึงณจุดจบเนี่ย โอ้โห มันเห็นสัจธรรมของความรักความจริงเลยนะ ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะอืม นะครับ หลายคู่จะเป็นแบบนั้นเลย สัจธรรมของมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นอย่าไปยึดติดเกินไป แต่ไพ่บอกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่ผมพูดหรอก อันนั้นคือมันเป็นแค่แบบ basic basic นะครับ ที่พูดมานี่คือ basic เนาะ เราต้องไปศึกษา เราต้องไปเรียนรู้นะครับ เราต้องไปทำความเข้าใจ The Hermit Hermit แปลว่าอะไร แปลว่าเราบางครั้งเราก็ต้องนิ่งเงียบมองนะครับ มองอะไรในสิ่งที่เป็นรอบตัวเองมากขึ้น หรือมองอะไรที่เป็นรอบตัวเองให้มากขึ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะตัวเราเองบางทีโฟกัสกับ สิ่งอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองอะนะครับ คือเราไปโฟกัสเขามากเกินไป เราไม่ได้โฟกัสตัวเอง ถูกไหมครับ เราไม่ได้พัฒนาตัวเอง ในขณะที่เราอยากจะให้เขาพัฒนากับเรา แต่เราไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย ในบางคนในบางครั้งนะเนาะ อันนี้ก็อยากจะพูดให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ว่าบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้พัฒนาตัวเอง แต่เราอะไปคาดหวังให้เขาพัฒนากับเรามากขึ้นนะครับ โดยที่ตัวเราเองอะทำอะไร เรายังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรนะครับ เราแค่รู้ว่าเราอยากให้เขาอะเป็นเจ้าชายนะครับ และผู้ชายก็อยากให้ผู้หญิงเป็นเจ้าหญิงสำหรับตัวเองตลอดแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ แต่จริงๆตัวเองอ่ะพัฒนาให้เท่าเทียมหรือเคียงคู่กับเขาหรือยัง บางคนบอกว่าโอ๊ยฉันทำมากกว่าเขานะครับ อะไรประมาณนี้คือเราพยายามและเราเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างและฉันพร้อมฉันเปย์หมดแล้วนะครับ แต่เขาไม่เคยซื่อสัตย์เขาไม่เคยพอเขาไม่เคยจริงใจ เขาไม่เคยจริงจังกับเรานะครับ ปัญหาร้อยแปดพวกเนี้ยคือปัญหาของความสัมพันธ์ จริงๆมันไม่ใช่ปัญหานะครับ มันเป็นปัญหาของคุณคนเดียว มันไม่ใช่ปัญหาของความรักที่คุณกับเขามีร่วมกัน เพราะว่าอะไรครับ เขาเขานอกใจมันมันไม่ใช่ปัญหาของฉันด้วยเหรอ จริงๆแล้วอ่ะความสัมพันธ์นะครับ ถ้าเราไปขุดถึงต้นสายปลายเหตุ คุณต้องรู้สิว่าเขามีคนอื่นเพราะอะไร นั่นต่างหากแหละถึงคุณถึงจะกล้าพูดและกล้าตอบได้ว่านะครับเขา เขามีคนอื่นจริงๆ บางทีเนี่ยเขามีคนอื่นบางทีมันมีสาเหตุในการซ่อนอยู่ใน ดีเทลรายละเอียดสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่บางครั้งเราไม่ยอมรับความจริงนะครับ ว่าเราอาจจะเป็นหนึ่งในต้นตอของการที่เราผลักเขาไปสู่ สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเป็นไปได้สมมตินะครับ คุณรักเขาตอนแรกทุกอย่างเขาปฏิบัติต่อคุณดีพอเขาเริ่มพอเขาเริ่มแบบเผยธาตุแท้ของตัวเองเป็นตัวของตัวเองปุ๊บเราเริ่มรู้สึกว่าฉันรับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้เมื่อก่อนเขาแบบโหทรีตกับเราเป็นเหมือนเจ้าหญิงนะแต่ทำไมตอนนี้เธอทรีตกับฉันเหมือนฉันเป็นคนรับใช้เลยอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเอออะไรแต่ก่อนนี้แบบอยากได้อะไรจัดให้เดี๋ยวนี้อยากได้อะไรโอ้โหเราต้องทำเองต้องใช้ดีไม่ดีเราต้องไปทำให้เขาด้วยเพิ่มเติมเข้าไปอีกเป็นภาระเข้าไปอีกนะครับบางคนคิดในลักษณะแบบนี้นะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมเขาไม่ดีจริงๆมันไม่ใช่เลยนะครับจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเราอย่าหลงละเลงกับสิ่งที่เขาทำ นะครับมากจนเกินไปจริงอยู่ว่าการกระทำคือสิ่งที่สำคัญแต่ณปัจจุบันกับอดีตมันไม่เหมือนกันนะครับอนาคตก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นอย่าไปแบบยึดติดว่าแบบทุกอย่างจะเหมือนเดิมตลอดไปเพราะสี่ถ้วยบอกว่าบางครั้งเราไปยึดติดนะว่าทุกอย่างเขาจะต้อง treat เราเหมือนเดิมแต่ตามจริงมันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมนะครับแต่ในช่วงเดือนนี้ไพ่บอกว่ามันก็ค่อนข้างมีอะไรที่ดีขึ้นนะถ้าตัวเราเองพยายามปล่อยวางความคิดแล้วก็พยายามให้อิสระในการตัดสินใจของกันและกันให้เวลากับความรักความสัมพันธ์ทำหน้าที่ของมันให้มากขึ้นหรือเราก็ต้องพยายามหมั่นเติมความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันนะครับแล้วเราก็จะได้รับความรู้สึกในสิ่งต่างๆนั้นมีความมั่นคงต่อกันที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับจริงๆคลิปนี้พูดยาวเกินไปเนาะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าจริงๆก็ยังอยู่ในเนื้อหาของความสัมพันธ์เนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็อยากจะพูดว่าทุกอย่างมันคือการเปลี่ยนแปลงการปรับนะครับทุกอย่างมันจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับวงเล็บนะ everything เลยนะครับว่าไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมทุกอย่างเสมอไปนะแล้วก็ไม่มีคำว่าตลอดไปด้วยอะไรที่คุณไม่รู้คุณต้องศึกษาคุณต้องเข้าใจคุณต้องเรียนรู้มันนะครับเพราะไพ่แปด ดาบกับไพ่แบบนี้คือไพ่ The Hermit คือสิ่งต่างๆมันเกิดการเรียนรู้การพัฒนากับสิ่งที่คุณไม่รู้และอะไรที่คุณรู้แล้วนะครับควรพัฒนาให้มันปรับปรุงหรือดีขึ้นนะครับและมันก็จะได้รับความมั่นคงที่ดีขึ้นเพราะถ้าเกิดเราปฏิบัติหรือเรายังพยายามสม่ำเสมอในสิ่งที่เราควรทำอ่ะมันก็จะยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ยังได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ยังมีความสุขกันเติมเต็มบางคนอาจจะได้ในเรื่องของการมีข่าวดีนะครับได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาบางคนอาจจะมีได้ไปแบบทริปไปฮันนีมูนกันไปท่องเที่ยวกันหรือไปในเรื่องของออกเดทกันมากขึ้นนะครับทำกิจกรรมอื่นๆที่ดีขึ้นนะครับถ้าเรารู้จักที่จะมองโลกในแง่ดีแล้วก็พยายามปรับความสัมพันธ์นะครับให้มันเป็นแบบไปตามอิสระโดยที่เราไม่ไปตีกรอบมันมากเกินไปเพราะถ้าเราตีกรอบหรือเราไปคาดหวังกับความสัมพันธ์เนี่ยเราจะมองไม่เห็นอนาคตเลย เพราะว่าจักรวาลเขาไม่ได้ฟิกตายตัวให้คุณมาเป็นแบบนั้น เพราะคุณไม่รู้ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ารูปแบบความรักของคุณเนี่ยมันเป็นแบบไหนที่แท้จริง ดังนั้นคุณก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ไม่กดดันเกินไป ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันได้ ไม่ยากถ้าคุณพยายามปรับแล้วมองการไกลไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วอย่าคาดหวังกับความสัมพันธ์จนเกินไป คุณจะได้รับโอกาสในสิ่งดีๆที่คุณนั้นยังได้รับได้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ